นี่เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ แป๊บเดียวก็ตอนนี้ก็ ขึ้นมากินกันเต็มแล้วนะครับเห็นไหม สวัสดีครับบ้านรักเกษตรนะครับวันนี้ก็จะพามาดูเลี้ยงหอยโข่งใต้กับ กุ้งแม่น้ำรวมกันนะครับ จะรวมกันได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวพามาดูกันเลยนะครับ นี่เป็นบ่อ ซีเมนต์ที่ผมทำไว้นะครับ ก็เพิ่งให้อาหารไปเมื่อกี้นี่เองนะครับสำหรับ หอยโข่งนะครับเป็นหอยโข่งใต้นะครับ นี่ก็เป็นใบมะละกอง่ายๆนะครับใส่ไปนะครับ แล้วก็เป็นเล็กๆนี่ก็เป็นพวกแหนใส่ปนไปด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกใบหม่อนนะครับ จะสังเกตว่า อ่าหอยเนี่ยจะกินง่ายมากนะครับเนี่ยฮะขึ้นมากินกันเต็มแล้วนะครับ ส่วนพืชน้ำที่ใส่ไปก็จะมีพวกผักตบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูชัดๆกันดีกว่านะครับในส่วนของหอยโข่งใต้นะครับ นี่ ขึ้นมากินกันเต็มเลยนะครับ ทั้งแหนทั้งใบมะละกอนะครับเขาน่าจะชอบหรือพวกเปลือกผลไม้พวกเปลือกแตงโมเขาก็ชอบกินนะครับ นะ นี่ส่วนของหอยนะครับ นี่ นะครับ ขึ้นมา นี่ก็ ที่ทำไว้ลักษณะนี้ก็จะเป็นทำให้เพื่อหอยมันขึ้นมาเกาะแล้วก็ไข่นะครับมันง่ายต่อการเก็บนะครับ นี่นี่เป็นหอยที่ไข่ไว้แล้วนะครับ นี่ นี่ กำลังกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ นี่ ส่วน ที่เห็นเป็น นี่เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับที่ผมมาเลี้ยงร่วมกับหอยโข่งใต้นะครับเห็นไหม ก็โตขึ้นเยอะแล้วนะครับจากตัวแค่ ไม่ถึงนิ้วนะครับ เอามานะครับ นี่ นี่ก็เก็บกินไปหลายตัวแล้วเหมือนกันนะครับ นี่นะ อืมค่อนข้างจะเขินนะครับ อ่าเลี้ยงปนกันได้นะครับ มันจะอ่าไม่กินกันนะครับ ในส่วนของ อ่า กุ้งแม่น้ำเนี่ยอาจจะต้องมีการใส่พวก อ่าธาตุ นะครับแร่ธาตุถามว่ามีผลอะไรกับหอยหรือเปล่าก็ไม่มีนะครับเพราะหลักๆเนี่ยแร่ธาตุที่ใส่ไปในกับกุ้งเนี่ยเพื่อบำรุงนะครับ บำรุงในส่วนของเป็นแคลเซียมก็ก็เหมาะกับหอยอยู่แล้วครับ อืม นี่กุ้งแม่น้ำนะครับ ลักษณะ ส่วน พี วี ซี ที่เห็นด้านล่าง ก็จะใส่ให้กุ้ง ได้หลบภัยนะครับได้ซ่อนตัวนะครับเพราะว่าในส่วนของกุ้งเองเนี่ยเขาจะมีการลอกคราบนะครับซึ่งในช่วงที่เขาลอกคราบเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับอาจจะโดนกินจากพวกเดียวกันได้นะครับ นี่เห็นไหมเข้าอยู่ในในในท่อนะครับ ส่วนน้องหอยก็ เกาะตาม พื้นผนัง แบบนี้นะครับ ซึ่ง เลี้ยงรวมด้วยกันได้นะครับเห็นไหม ในส่วนของบ่อผมจะใส่เป็น เป็นปั๊มเล็กๆนะครับให้น้ำมันไหลวนอยู่ข้างในนะครับแล้วก็มีออกซิเจนสองตัวแบบนี้นะครับ จริงๆถ้าเลี้ยงเลี้ยงหอยในส่วนของหอยโข่งใต้เองเนี่ยอ่าไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าในส่วนของกุ้งเนี่ย อ่าต้องจะเป็นในส่วนของออกซิเจนหน่อยนะครับผมเลยใส่เข้าไปนะครับ นี่ ส่วนน้ำเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบเซนติเมตรนะครับใส่ไปนะครับ เป็นลักษณะนี้ อันนี้ผมวางระบบแบบนี้เนี่ยผมจะ ไม่มีการ ล้างบ่อเลยนะครับเพราะน้ำมันจะไหลตลอดไหลวนอยู่ตลอดนะครับ บางทีก็อาจจะเดนในส่วนของ อ่าฝั่งนี้เพื่อจะไปรดน้ำต้นไม้นะครับ ก็น้ำมันเลยจะไหลวนอยู่ตลอดทำให้น้ำไม่เสียนะครับ ที่สำคัญก็คือการให้อาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดหรือว่าเป็น อ่า ใบพืชหรือเปลือกผลไม้ต้อง กำหนดปริมาณไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้ากินไม่หมดเนี่ยมันจะทำให้น้ำเสียนะครับ นี่ครับ ส่วนอาหารที่ผมให้ก็จะเป็นเป็นอาหารกุ้งนะครับกุ้งจะกินอะไรก็คือเป็นอาหารกุ้ง ซึ่งผมจะให้ช่วงอ่ากลางคืนนะครับกลางวันเขาก็จะ หลบๆซ่อนๆตัวกันอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ นี่ตัวนี้ ใหญ่เลยนะครับ นี่ดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับ นี่ ตัวนี้ มันจะเขินๆนะครับนี่กลางวัน นี่ตัวนี้เป็นอย่างนี้ อืม ในส่วนของไข่หอยที่อ่าเกาะไว้แบบนี้ผมจะก็จะเก็บทำงานเก็บแล้วก็ย้ายไปในบ่ออนุบาลอีกทีนึงครับเพื่อให้เขาไปฟักแล้วก็ อ่าโตในบ่ออนุบาลอีกทีนะครับ นี่กำลังกินอยู่ครับนี่เป็นหอยนะครับหอยโข่งใต้นะครับ นี่กำลังกินแหนนะครับ เล็กเนี่ย มาดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นในวงบ่อ ซีเมนต์นะครับอันนี้จะไม่มีออกซิเจนนะครับ ก็จะเป็นบ่อลักษณะแบบนี้อันนี้ก็เพิ่งให้แหนไปนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว เล็กๆยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ นี่ผมให้ดูนะครับ อันนี้มีดินด้วยนะครับผมใส่ดินไปด้วย นี่เป็นตัวลักษณะนี้นะครับ นี่ ตัวยังประมาณนี้อยู่ยังไม่ใหญ่นะครับ นี่ หอยโข่งใต้ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ฮะอาหารก็ง่ายๆนะครับ พวกแหนพวกนี้แหละครับ จะกิน นี่ นี่ก็กำลังขึ้นมากินแหนเลยนะครับนี่นี่ตัวนี้ลักษณะนี้ ในส่วนของหัวอาหารกุ้งเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างที่ผมใช้เลี้ยงนะครับ ครับนี่ก็เป็น อาหารกุ้งที่ผมใช้เลี้ยงนะครับ ในส่วนของกุ้งแม่น้ำ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นทั้งอาหารกุ้งแล้วก็อาหารหอยด้วยนะครับก็จะให้ตัวนี้ไปนะครับนี่ อันนี้จะเป็นอาหาร ให้แล้วก็อาหารก็จะจมนะครับฉะนั้นการให้เนี่ยก็ เน้นปริมาณ กะว่าให้เขาทานให้หมดนะครับถ้ากินไม่หมดเนี่ยก็จะมีผลให้ น้ำมันเสียนะครับแต่มันค่อนข้างจะ น้ำไม่ทำให้น้ำเสียง่ายเหมือนกับพวกอาหารปลาดุกนะครับ อันนี้จะดีกว่านะครับอันนี้ก็กินทั้งหอยทั้งกุ้งเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดู บรรยากาศตอนกลางคืนที่อ่าหอยเขากินกุ้งเขากินแล้วกันนะครับ นี่เผลอแป๊บเดียวกินหมดไปเยอะแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ก็ค่อนข้างจะเห็นชัดกว่าเดิมนะครับเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีเงาสะท้อนเหมือนตอนกลางวันอันนี้เป็น กุ้งแม่น้ำนะครับชัดเจนเลยนี่ก็เหมือนกัน อ่านี่เราจะเห็นในส่วนของ หอยโข่งชัดเจนกว่าเดิมนะครับ นี่ กุ้งแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการให้อาหาร ก่อนให้อาหารก็ ให้ดูบรรยากาศ ในบ่อเลี้ยงนะครับ ตอนกลางคืนเป็นลักษณะนี้ อันนี้พวกใบมะละกอหรือใบข่อยที่ให้ไปเมื่อเช้าเนี่ยก็กินหมดแล้วก็จะเหลือพวก พวกแหนนะครับ ที่ลอยอยู่นะครับ มีเตรียมขึ้นมาไข่นี้ด้วย นี่ก็มีกุ้งแม่น้ำ ก็เขินเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ตัวใหญ่หน่อย ครับเดี๋ยวจะลอง ให้อาหารนะครับ นี่บรรยากาศตอนกลางคืน จะเห็นชัดกว่าตอนกลางวันนะครับเห็นไหมครับอันนี้กุ้งแม่น้ำ เห็นพวกหอยโข่ง จะเห็นชัดเพราะมันไม่ค่อยมีเงาสะท้อนมาตอนกลางวันนะครับ เลี้ยง หอยโข่งนา กับกุ้งแม่น้ำร่วมกันได้นะครับนี่ พาดูใกล้ๆอีกรอบ อืม ผมจะให้อาหารประมาณนี้ กุ้งเขาเริ่มเริ่มกินแล้วนะครับ ส่วนหอยนี่ก็จะเริ่มเคลื่อนไหวมาแล้วนะครับ นี่ฮะ เริ่มเคลื่อนไหวมาแล้ว นี่ จะให้ประมาณนี้แหละครับ ให้ไม่เยอะนะครับ ก็จะกินหมดวันต่อวันเลย
ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากบ้านรักเกษตรค่ะ